สวัสดีจ้าพี่น้องมื้อนี้แพนพามาเก็บเห็ด Suppilovahvero พันธุ์ขาสีส้มชื่อภาษาฟินนิชนะคะ Kosteikkovahvero ชื่อเต็มของเขานะคะ พี่น้อง บานเต็มป่าไปเบิดเลยค่ะ ไปชมกันเลยค่ะ ป๊าดโต พุ้นนะคะ พี่น้อง แม่นอันเดียวกันเอาเบิดเอาโลดค่ะ เป็นแผ่นเป็นแผ่นอยู่ค่ะพี่น้อง หลายคักค่ะ ป๊าดโตเต็มป่าหนึ่ง อันทั้งอันขาแพนนี่แพนบ่ถ่ายดอกค่ะ แพนสิถ่ายแต่อันเป็นเปียงใหญ่ๆให้พี่น้องเบิ่งค่ะพี่น้อง ป๊าดค่ะสุดยอดค่ะพี่น้อง เดี๋ยวค่ะแพนสิ มุบกล้องมาซาๆเนี่ยค่ะพี่น้อง ป๊าดตัวอันนี้ก็แม่นจ้ะพี่น้อง พุ่นนะคะ แม่นอันเดียวกันค่ะพี่น้อง ทางหน้าพุ่นค่ะพี่น้อง พุ่นค่ะ โอ้ยสุดยอดค่ะพี่น้อง สุดยอดค่ะ มาเก็บเห็ดกับยายเพน แพนสิพารีวิว ธรรมชาติพร้อมรีวิวฟินแลนด์ by เพนนะคะพี่น้อง สุดยอดค่ะ ป๊าดตัวเห็ด ขนาดแพนเก็บมาได้หลายแล้วนะคะ อยู่ในตะกร้านะคะพี่น้อง คุณคะ ป๊าดตัว บัดนี้หมู่ต่อหน้านี่ค่ะพี่น้อง หมู่ต่อหน้านี่ก็หมู่บักใหญ่นึงค่ะพี่น้อง ป๊าดเฮ็ดจังไดยายแพนสิเก็บไว้ บัดที่นี่ค่ะ พุ่นค่ะพี่น้องแม่นเบิดเอาโลดค่ะพี่น้อง ขนาดแพนเก็บไปแล้ว10 มื้อนะคะ สิมี EP อยู่ค่ะเดี๋ยวแพนสิลง ไว้ให้ EP เท่าใด แพนเก็บไปประมาณ5-6 กิโลค่ะ EP นั่น แพนก็จำบ่ได้เนาะค่ะเนาะ หรือว่า เท่าใดบุนี่ค่ะแพนจำบ่ได้ค่ะ มามื้อนี้มันบานคักพี่น้อง บานคักค่ะ แม่นเบิดเอาโลดค่ะที่แพนสิ ส่องให้เบิ่งอีกค่ะพี่น้อง ขนาดอยู่ใน ตะกร้าแพนแพนก็เก็บสิเต็มแล้วนะคะแพนยังถ่ายวิดีโอเนี่ยค่ะพี่น้อง แม่นเบิดเอาโลดค่ะพี่น้อง พุ้นค่ะพี่น้อง แม่นเบิดเอาโลดค่ะพี่น้อง พุ้นค่ะพี่น้อง อยู่ใต้ต้นใบเฟิร์นนี่ค่ะ มีหลายค่ะพี่น้อง อันนี้ค่ะ แม่นค่ะ แล้วก็มาทางเทิงพุ้นค่ะพี่น้อง มาทางเทิงพี้ค่ะ พุ้นค่ะพี่น้อง ซ้ายมือก็มีค่ะพี่น้อง ซ้ายมือ ต้องถ่ายกล้องโกโปรค่ะ หน้าเขาสิกว้างค่ะ หน้าสิกว้างกว่าโทรศัพท์ค่ะ มันจั่งเห็นชัด เดี๋ยวเทื่อหน้าก่อนแพนสิเอามา โกโปร 8 แบ็ค โกโปรแบ็ค 8 นะคะ แพนมีอยู่ถ่ายใต้น้ำได้ค่ะ สุดยอดค่ะฟีเจอร์รุ่นใหม่ล่าสุด แพนซื้อไว้ได้ 4-5 เดือนแล้วค่ะ แต่ว่าแพนบ่ได้มีเวลาใช้ค่ะ ใช้แต่โทรศัพท์เคลื่อนที่เนาะค่ะเนาะ เพราะว่ามันสะดวกนะคะ ช่วงนี้แพนออเดอร์งานหลายค่ะพี่น้อง แต่ว่าแพนก็ย่างป่าทุกมื้อค่ะ แพนมักค่ะ สันทนาการ รีแลกซ์ค่ะ พาพี่น้องเที่ยวป่าเนี่ยค่ะพี่น้อง สุดยอดค่ะพี่น้อง ไปเบิ่งตะกร้าของแพนเนาะค่ะเนาะ ทางใต้พุ้นแพนก็ทันได้เก็บนะคะพี่น้อง พี่น้อง ทางใต้พุ้นค่ะ มีค่ะพี่น้อง เนี่ยแพนก็เก็บมาแล้วค่ะ เนี่ยนะคะ แต่ว่ามันบ่ทันได้เบิดค่ะพี่น้อง เนี่ยค่ะ เนี่ยจ้ะพี่น้อง เนี่ยค่ะ แพนเก็บมาค่ะ โอเคค่ะ จากเนินนะคะ เนินลงมาที่ลุ่มค่ะพี่น้อง มันมักอากาศถ่ายเท และกะป่าบ่ทึบพร้อมค่ะ ชมวิวพร้อมพี่น้อง เนี่ยค่ะ ต้องเป็นต้นคริสต์มาสแดงดินเค็มนะคะพี่น้อง ชุ่มชื่นค่ะ เป็นป่าเก่าแก่ ต้นไม้ก็ใหญ่พร้อม เนี่ยค่ะพี่น้อง 6 โมงกว่าๆแล้วค่ะ หรือว่าทุ่มหนึ่งแล้ว เล่าๆ เล่าๆ เนี่ยค่ะพี่น้อง สุดยอดเลยค่ะทุกๆคน สุดยอดบ่คะพี่น้อง มาเก็บเห็ดกับยายแพน เดี๋ยวตอนนี้แพนขออนุญาตเก็บก่อนนะคะ ทุกๆคน ถอนขึ้นมาโลดเนาะค่ะเนาะ โอ้ย มันหลายจังซี่ เดี๋ยวแพนสิตั้งกล้องเก็บเนาะค่ะพี่น้อง มันจั่งแล้วเทื่อเดียวโลดค่ะ พี่น้อง แป๊บหนึ่งนะคะ ทุกๆคน แพนเก็บให้พี่ๆน้องๆลุงป้าน้าอาชมเนาะค่ะ ตัดขาพร้อมเนาะค่ะพี่น้อง โอ้ย หมานค่ะพี่น้อง โอ้ย แพนก็แฮปปี้ค่ะ อันมีความสุขได้มีอันแฟนคลับ แฟนเพจ ไปเก็บเห็ดนำแพน ติดตามและเป็นกำลังใจให้แพนตลอดค่ะพี่น้อง ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อ ขอบคุณหลายๆ ที่ส่งกำลังใจมาให้เสมอ บ่ว่าสิเป็นทาง Messenger เป็นทางคอมเมนต์ค่ะพี่น้อง ขอบคุณมากๆนะคะ ทั้ง FC ใหม่ FC เก่านะคะ เห็ดพวกเฮางามคักค่ะพี่น้อง เห็ดบานท่าแล้ว คนมาเก็บกะเก็บเวลา อัน ฮู้จักเวลา ฮู้จักฤดูเป๊ะๆค่ะ กะเวลาถืก มาเอาไปแล้วเทื่อหนึ่ง เทื่อที่สองมามันบานพอดีค่ะพี่น้อง คันมาหลังกว่านี้ไปประมาณสัก 4 มื้อขึ้นไปนี่ มันสิไปทางต่าง มันสิเฒ่าค่ะพี่น้อง อันนี้นี่สดค่ะพี่น้อง ดอกยังแข็งยังงาม เฟรชค่ะพี่น้อง สุดยอดค่ะ เดี๋ยวแพนสิเก็บแบบถอนเนาะค่ะเนาะ บัดทีนี้ เพราะว่ามี FC หลายๆท่านเพิ่นมักแบบซูมค่ะ จะเก็บต่อ FC หลายๆท่านมักแบบซูม มันยังเห็นดอกเห็ดชัดๆค่ะ งามบ่จ้าพี่น้อง โอ้ย สุดยอดค่ะ มาน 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 ขอบคุณธรรมชาติ ขอบคุณ ขอบคุณ มีแต่คำขอบคุณนั่นแหละค่ะ แพนนะคะ ขอบคุณที่ให้แพนได้เก็บเห็ด พาพี่น้องไปรีวิวฟินแลนด์ค่ะ ขอบคุณสุดหัวใจ พาพี่น้องไปเก็บเห็ดนี่ก็มีความสุขทุกมื้อทุกมื้อล่ะค่ะพี่น้อง เดี๋ยวมาทางขวาค่ะ ทางขวากะหมู่บักใหญ่หนึ่งจ้ะพี่น้อง ปาดโต พุ้นนะคะพี่น้อง เฟรชเนาะค่ะพี่น้อง ปาด ดอกแข็งๆ งามคักจ้ะ มาน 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 มาถืกจังหวะ คันหมู่มานำนี่กรี๊ดลั่นเต็มป่าเลยล่ะค่ะ มากับยายแพนน่ะตื่นเต้น สนุกสนานค่ะเพื่อนๆ หมู่ก็อยากเห็นเนาะค่ะเนาะ อยากเห็นของจริง อยากสัมผัสกับมือ อยากเก็บเอง อยากชมธรรมชาติค่ะ ป๊าดค่ะพี่น้อง สุดยอดค่ะ ออนซอนค่ะ ป๊าด พุ้นค่ะ ดอกใหญ่ๆ แม่นอันเดียวกันเอาเบิดเอาโลดค่ะพี่น้อง พุ้นค่ะ ป๊าดโต เดี๋ยวแพนขออนุญาตพาพี่น้องเก็บหมู่ดกๆ ก่อนค่ะ นอนจ้า งามคักจ้ะพี่น้อง เห็ดพวกเราสุดยอดค่ะ ด้านขวามือนี่ค่ะพี่น้อง บัดที่นี่ พุ้นค่ะ กองไว้เนาะค่ะเนาะ อันเอี้ยวตัวกล้องมันสิส่ายค่ะพี่น้อง มือแพนต้องคอนโทรลกล้องไว้ตลอดค่ะ พุ้นค่ะพี่น้อง ป๊าด พุ้นค่ะทางหน้า พุ้นค่ะพี่น้อง พุ้นจ้า สุดยอดจ้ะพี่น้อง ไปทางหน้าคุณค่ะพาพี่น้องไปเก็บแต่หมู่ใหญ่ๆค่ะพี่น้อง อันนี้ก็แม่นค่ะ แต่ว่าแพนสิพาพี่น้องเก็บแต่หมู่ใหญ่ๆค่ะ เพราะว่าเห็ดมันหลายค่ะพี่น้อง สุดยอดไหมคะทุกๆคน เนี่ยค่ะพี่น้องหมู่บักใหญ่นึงอันนี้ก็ พอแพนเบาพิษ ดอกบักใหญ่นึงค่ะบานแล้ว สวยมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวแพนสิ พาพี่น้องชมวิวค่ะพี่น้อง พุ่นจ้าพี่น้อง เนี่ยค่ะในละแวกประมาณสัก3 งานเนี่ย แม่นเฮ็ดตัวนี้ปะปายไปทั่วค่ะพี่น้อง เดี๋ยวแพนขออนุญาตเก็บเนาะค่ะพี่น้อง เพราะว่ามันสิค่ำค่ะพี่น้อง FC บางคนก็อยากเก็บต่อก็สิมีแพนว่า เห็นแล้วก็หยุดบ่ได้ค่ะ อยากให้เก็บต่อค่ะ FC บางท่านก็ ขอบคุณมากๆเด้อค่ะที่แสดงความคิดเห็น อันเพิ่นอยากให้แพนเก็บไปพร้อมโลดนะคะ ถ่ายไปพร้อมเก็บไปพร้อมค่ะ แพนย่างข้ามเพิ่นแล้วว่าคือบ่เก็บให้เห็นแน่ตัดขาให้เห็นแน่แพนก็ขอบคุณหลายๆเนาะค่ะเนาะพี่น้อง อันยอมๆนี่เอาไว้ค่ะพี่น้องอันขวามือก็มีค่ะพี่น้อง ป๊าดเนี่ยค่ะพี่น้อง ต่อหน้าก็มีค่ะพี่น้อง แพนก็ขอบคุณหลายๆนะคะที่แสดงความคิดเห็นค่ะ ทุกๆความคิดเห็น ของคุณมีความหมาย แพนกระหันก็เปิดช่องได้3 เดือนจ้ะพี่น้อง แพนมาอยู่ฟินแลนด์ได้ 11 ปีจ้ะพี่น้อง แพนกะขายเห็ดนี่ล่ะขายเห็ด เป็นสันทนาการซื่อๆดอกค่ะพี่น้อง เฮ็ดเป็นงานอดิเรกออกกำลังกายซื่อๆจ้า เฮ็ดไปแต่ยามฮ้อนค่ะพี่น้อง โอ้ย แม่นไปเบิดเอาโลดจ้ะพี่น้อง แม่นแม่นไปเบิดแล้วค่ะ มีแต่ดอกใหญ่ๆค่ะพี่น้อง พุ่นกะไต่หญ้าสนพุ่น พามาชมธรรมชาติกะถ่ายแต่วิดีโอนี่ละปันพี่น้องเบิ่ง มันมีคุณค่าทางจิตใจค่ะ มันก็คืองานที่แพนรักเนาะค่ะพี่น้อง แพนรัก แพนชอบ ถ่ายทอดฟินแลนด์ให้พี่น้องเบิ่งค่ะ ในกิจกรรมต่างๆ สี่ฤดูกาล ธรรมชาติของฟินแลนด์ ติดตามกันไปเรื่อยๆเด้อค่ะพี่น้อง แม่นเบิดโลดค่ะ อันนั้นก็ได้ ตอนนี้แพนเก็บเห็ดก่อนเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวไปชมไปเรื่อยๆค่ะทุกๆคน น้อง ตอนนี้ก็ 2 ทุ่ม 5-6 นาทีแล้วค่ะพี่น้อง แพนได้ส่ำนี้ค่ะเห็ดค่ะ มื้ออื่นแพนสิมาต่อ มันจะเต็มถุงแล้วพี่น้อง Kostiaikkovahvero พันธุ์ขาสีส้ม อันนี้ก็หล่นแล้วจ้า สำหรับวันนี้ขอบคุณที่รับชมและเป็นกำลังใจนะคะ เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย